สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กก็วันนี้เป็นเมนูไก่ทอดตามที่เคยให้สัญญาไว้นะครับ เรื่องสูตรไก่ทอดสมุนไพรที่เคยได้ไป สืบสูตรมาจากแม่ค้าก็เดี๋ยววันนี้มาแชร์เพื่อนๆได้ชมนะครับ ส่วนผสมมันค่อนข้างเยอะฉะนั้นเดี๋ยวโจ๊กบอกไปตอนผสมเลยแล้วกันครับจะได้ไม่เสียเวลาก็นี่ครับโจ๊กวันนี้โจ๊กใช้เป็นสะโพกนะครับ สะโพกติดกระดูกนะฮะ ก็4ชิ้น น้ำหนักก็ประมาณ500กรัมนะครับ ซื้อมาที่ห้างเขาก็จะแล่ไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเราจะ ผสมแป้งมันก่อน เมื่อกี้ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าโอเค4ชิ้นประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มจากแป้งดีกว่า แป้งอันดับแรกก็จะเป็นนี่ครับแป้งข้าวโพด ประมาณครึ่งถ้วยอะครับ แป้งข้าวโพดนะครับ แป้งข้าวเจ้าประมาณช้อนนิดๆช้อนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นเพื่อนๆเห็นกันชัดไหมครับโจ๊กก็ไม่เห็น พริกไทยป่นนะครับ ที่โจ๊กใส่พริกไทยป่นไปกันตอนนี้เลยเพราะว่าเราจะไปคนให้มันเข้ากันดีกับเจ้าตัวแป้งครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้น้ำเปล่าหรือน้ำเย็นก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลย อันนี้จะเป็นพริกแกง ใส่ลงไปเลยนะครับ พริกแกงเผ็ดเรานี่แหละฮะ ละลายน้ำสักนิดนึง ให้มันแตกเป็นก้อนได้ง่ายครับแตกจากก้อนมันออกมาโทษที นี่นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ครับ ตามด้วยอันนี้เป็นตะไคร้โขกละเอียดนะครับ กระเทียมบุบแค่พอแตกนะครับยังเป็นกลีบๆอยู่ ตรงนี้ของอร่อยเลยโจ๊กชอบมากกระเทียมทอด ใบมะกรูดซอยละเอียดนะครับ อันนี้ของเด็ดเลยขาดไม่ได้เลยเมนูนี้คือเต้าเจี้ยวครับ มันเป็น เขาเรียกว่ากลิ่นเด็ดของเมนูนี้เลยต่อไปเป็นน้ำตาลครับผม ซอสปรุงรสนะครับซอสฝาเขียวนิดนึง ให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ ตบด้วยน้ำมันหอยเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินเวลาทอดไปมันจะไหม้เร็วครับน้ำตาลก็เช่นกัน นี่นะครับเราได้มาแบบนี้แล้วที่เหลือก็มือล้วนๆครับ ขยำคลุกๆลงไป คือถ้ามันหนืดเกินก็เติมน้ำเพิ่มได้นะครับแต่พยายามขยำขยำให้มันเข้าเนื้อกันก่อน เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปครับ สูตรนี้นี่เวลาทอดนี่คือหอมฟุ้งทั่วตลาดนะครับเพราะว่ามันมีพริกแกงอยู่นี้เนาะมันจะเหมือนปลาเห็ดเหมือนอะไรอย่างนี้เลยแต่มันเป็นไก่ทอด ครับ อันนี้ต้องใช้มือแล้วล่ะครับเพราะว่าเราจะได้บีบแป้งให้มันแตกเข้าด้วยกันด้วยนี่ฮะเห็นไหมฮะ มันจะหนึบๆหน่อยคือจะไม่เหลวเกินไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไก่นะครับที่เราหั่นเอาไว้ใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับอันนี้ต้องใช้มือนะครับ ขออนุญาตใช้มือเพราะว่ามันจะได้เข้าถึงเนื้อทุกๆส่วนนะครับแป้งมันจะไปเกาะตัวไก่ นี่นะครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จ เวลาหมักนะครับจะหมักอย่างน้อย30นาทีแบบน้อยๆเลยนะครับถ้าทำกินเองแต่ถ้าเพื่อนๆจะไปทำขายเนี่ย ที่โจ๊กทำตอนนั้นที่ถามแม่ค้ามาที่เขาทำคือเขาทำอย่างนี้นะครับเป็นถังใหญ่ๆเลยแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาใส่ถุงมัดแช่ตู้เย็น อย่างเช่นถ้าเขาจะขายตอนเย็นเขาจะทำตั้งแต่เช้าแล้วแช่ตู้เย็นเก็บไว้เวลาที่เขาจะทอดขายเขาก็จะเอาออกมาจากตู้เย็นนะครับแล้วก็เอาไปทอดขายกลิ่นมันจะหอมฟุ้งมากครับ โอเคนี้เดี๋ยวโจ๊กไปหมักในตู้เย็นสักชั่วโมงหนึ่งก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาทอดกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำมันก็ตั้งไว้รอแล้วครับเราพร้อมทอดแล้วนะครับอาจจะมีเสียงฝนลงสังกะสีนิดนึงนะครับพอดีบ้านหลังคาเป็นสังกะสีแล้วตอนนี้ฝนมันตกเบาๆอยู่ ก็เดี๋ยวเราทอดกันเลยดีกว่าไก่ที่เราหมักเอาไว้นะครับ ใส่ทีละชิ้นนะครับ ก็กระทะใส่น้ำมันเยอะก็ทอดได้4ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็ตั้งน้ำมันจนน้ำมันมันร้อนนะครับ คือไม่ต้องใช้ไฟแรงเร่งให้น้ำมันร้อนนะครับใช้ไฟกลางๆแต่ตั้งนานๆนิดนึงรอให้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็ค่อยใส่ไก่ลงไปครับ คราวนี้เราก็จะทอดจนกว่าไก่จะสุกเหลืองนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆใช้น้ำมันเยอะหน่อยแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ กลางๆนะครับทอดไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวหนังมันจะไม่กรอบนะครับ แม่ค้าที่โจ๊กไป ได้สูตรเข้ามาเนี่ยตอนที่เขาทอดขายเขาใช้เตาถ่านทอดเลยคือโจ๊ก สุดยอดมากคือยอมใจเลยครับหอมมากๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนมันมาเริ่มสุกอีกทีแล้วกันครับ นี่นะครับเพื่อนๆไก่ทอดโจ๊กเหลืองได้ที่แล้วสีมันจะเข้มนิดนึงเพราะว่าเราใส่พวกเต้าเจี้ยวพวกพริกแกงนะครับแต่กลิ่นมันจะหอมมากครับเวลาทอด นะฮะ หนังกรอบๆอย่างนี้เลยก็เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆน่าจะเห็นกันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มานี่แหละฮะ เป็นไก่ทอดสมุนไพรในอีกแบบหนึ่งคือทำเป็นน้ำแป้งที่มีสมุนไพรเลยนะครับตัวชูโรงเลยคือกลิ่นของเต้าเจี้ยวครับผมที่ใส่ลงไปแล้วก็เครื่องขาพริกแกงต่างๆมันจะหอมมากๆเลยครับ เดี๋ยวส่วนผสมสูตรต่างๆอัตราส่วนต่างๆจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดู ใช้เป็นไก่ชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับจะได้ กินง่ายๆเนาะอันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปสับทีหนึ่ง วันนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับแล้วเจอกันในเมนูถัดไปครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ